สวัสดีครับนะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำนะครับเพลง ที่เพื่อนๆแนะนำกันมานะครับ ก็ทยอยนะทยอย นะครับ เพราะว่าเพิ่งจะขุดมันเสร็จยังไม่ค่อยมีเวลา แต่ว่าแกะมาให้แล้วนะครับ อันนี้เป็นเพลงรอเมียพี่เผลอนะครับ เพลงนี้ผมก็จะแกะบางเพลงผมจะแกะแค่ความหลักๆนะครับ เพราะว่า บางช่วงที่มันเป็นหมอลำเป็นอะไรเงี้ย เวลาเขาเล่นพิณนะเขาก็ใช้ลูกน้อยเข้ามาช่วยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วมือพิณเขาก็จะไม่เล่นจบเพลงหรอกครับ เขาก็จะไปเล่นไปผสมกับลำเพลินบ้างอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีใครเล่นจบเพลง นะครับ เพราะว่าบางโน้ตบางเมโลดี้มันไม่เข้ากันนะครับ มาดูนะครับ ผมจะแบ่งเป็น EP นะครับ เพลงนี้มันยาวก็จะประมาณสัก3 EP นะครับ3 EP ก็จะไม่ ร้องนะครับ เพราะว่าผมร้องไม่เป็น จับได้แต่พอเป็นเสียงๆนะครับ อ่ะมาดู ตอน intro นิดหนึ่ง นะครับ มาดูตอน intro ขออนุญาต
ต้องดีใช่ปะ
ปรับกล้องลงหน่อย อ่ะ มีฟามีลามีฟาลาฟามีเล โดเลมีเลโดที ลาทีเลโดทีลานะครับ มี นะครับ อีกทีนะครับ มีลามีฟามีลา มีฟาลาฟามีเล โดเลมีเลโดที ลาทีเลโดทีลา เนี่ยต่อไปครับ เห็นใจคนมีเมียนะครับ มี มีโดโดทีลา ซอลลาโดทีลานะครับ ลาโดเลมี เลเลมีลามีมี ลาโดเลมี เลเลมีลามีมี เห็นใจคนเมียนะมีโด มีโดโดทีลา ซอลลาโดทีลา ลาโดเลมีเลเลมีลามีมี บรรทัดต่อไปครับ เธอก็รู้นะมีเลลามีฟาลาฟามีเล มีเลลามีฟามีฟาลาฟามีเลฟาใช้ฟานะครับตัวบน ฟา sharp นะฮะ ฟาหรือฟาธรรมดาไหม นานๆดีทีนะฟาบนนะครับ มี มีละมี มี
นั่นง่าย
มีเลลามีฟาลาฟามีเล เฝ้าห่วงใยโด โด ลาที ลาทีเดโดทีลา จะลองดูครับมีโดโดทีลา มีโดโดทีลา ซอลลาโดทีลาโดเรมี เรมีลามี มีเรลา มีฟา ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับไปเล่นกับดนตรีนะครับ ถ้าไปเล่นกับซัมชาก็ อาจจะมีการตัดโน้ตลงหน่อยหนึ่งนะครับถ้าเล่นกับ ซาวลำเพลินธรรมดาก็ใช้นี้ได้เลย นะครับต่อไปนะครับ เรื่องภรรยาไม่ใช่กลัวครับ มีลาลา โดทีลา โดทีลาเพื่อครอบครัวโดทีลา ให้เกียรติเขาเป็นธรรมดาโดลาโดเรมีมี รอหน่อยนะครับมีเลลา มีทีโดเล ที่รักจ๋าอย่าเพิ่งน้อยใจครับลาทีโด ลาซอนลาโดทีลานะครับ เริ่มเรื่องภรรยานะครับยาวละ มี อาลาโดทีลาโดทีลาโดลาโดเรมีมี มีเลลา มีทีโดเล ลาทีโด ลาซอนลาโดทีลา
ได้ลงเนาะ ลง อร่อย
ลง ไม่ค่อยเห็นนะ เดี๋ยวงง ประมาณนี้นะครับ ต่อไป ทีนี้ตรงเนี้ย มันจะเป็น หมอลำเป็นจังใดก็จังเป็นเมื่อเจ้าอะไรเนี่ย เรา ไปแกะโน้ตเนี่ยไม่ได้ครับเวลาเขาเล่นเขาก็จะเล่น เขาจะมีวิธีการเล่นอยู่อะถ้าใครติดตามอาจารย์ตุ้มพินเสเดิร์ดเขาก็จะมี เนี่ยคือก็จะมีลูกเขาเรียกอะไรนะมันไม่ได้แกะเป็นโน้ตอะนะครับมันจะเล่นลำบากทีนี้ก็อันนี้นะผมใส่ลูกน้อยเข้ามามันจะเล่นได้ง่ายเอาไว้ใช้กรณีเวลาเล่นคู่กับลำเพลินนะแล้วก็ลูกน้อยนี้ไปใส่เลย สมมุติเราจบที่รักจ้าอย่าเพิ่งน้อยใจนะ ลาทีโด ลาซอนลาโดทีลา โด มาต่อนะ เลโดโดทีโดโดเลโดโดทีโดโดเลโดโดทีโดเลโดทีโดเลมีซอนลาเนี่ย
ลากไอตาเหรอ
นะฮะ โดเลโดโดทีโดโดเลโดโดทีโดโดทีโดโดทีโดเลโดทีโดเลมี ซอนลาเนี่ย
นี่
นะครับอีกทีนะครับ
1 2
โดเลโดทีโดโดเลโดโดทีโดเลโดทีโดเลมี ซอนลา มีมีลาซอนซอนลามีมีลาซอนซอนลามี
หัวกระจายปะ
มีซอนมีมีลามีมีซอนมีลามีซอนมีนะครับ มีมีมีลาซอนซอนลามีมีลาซอนซอนลามีมีซอนมีมีลามีมีซอนมีมีลามีมีซอนมีนะ ตรงไวหน่อย มีมีลาซอนลามีลาซอนซอนลามีมีซอนมีลามีมีซอนมี มีซอนมีลามีซอนมี
จะกินบ่แม่
อีกทีนะครับตั้งแต่แรกเลย โดเรโดทีโดเรโดทีโดเรโดทีโดเรมี ซอน ลา มีลาซอนลามีซอนมีลามีมีลาซอนลามีซอนมีลามีมีซอนมีลามีซอนมีเนี่ยเห็นไหมฮะมีมีลาซอน ซอนลามีมีลาซอนลามีมีซอนมีมีลามีมีซอนมีลามีซอนมี ต่อไปครับ
มันเป็นกางเกงขายาว
ลามีซอนมีลามีซอน เลเลมีซอนเลมี มีซอนเลมีซอนซอนโดนะครับ นะฮะ ลามีซอน
เอากางเกง
มันต่อกันลามีซอนมีงง <laughs> เอาตั้งแต่เริ่มนะครับ
ดู
มีลาซอนลามี มีซอนมีมีลามีมีซอนมีมีลามีมีซอนมีลามีซอนมี เนี่ยประมาณนี้นะครับ เล ลามีซอนมี มันเป็นลูกน้อยที่มันต้องควง นะก็เคยซ่อนไปแล้วแล้วกันนะก็เอามารวมกันนะเอามาต่อช่วงนี้บางคนอาจจะไม่ได้เล่นลูกน้อยลักษณะแบบนี้ก็ได้อาจจะแบบ ผมเคยซ่อนไปแล้วนะก็เอามาผสมกัน นะครับแต่อีกรอบหนึ่งนะครับ โดเรโดนะครับลูกน้อยนะครับโด โดเรโดทีโด นะครับ เลลาโดเลโดมีเตลาโดเลโดลาเลโดมีเลโดลาเลโดเลโดลาเลโดมีเลโดลาเลลา โดลาซอนลาซอนมีเลมีโดมีเลมีโดมีทีมีลาซอนลาโดมีซอนลา แล้วก็ เราก็ค่อยไป ขึ้นท่อนต่อไปได้เลยนะครับ จะไปดูกันที่ EP หน้านะครับ EP นี้ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ถ้าใครที่ไม่ใส่ลูกน้อยก็ได้นะครับลูกน้อย ก็ เล่น เนื้อไปเลยนะครับ แต่ถ้าใครจะใส่ลูกน้อยเป็นแบบฉบับตัวเองก็ได้ นะครับไม่จำเป็นต้องเหมือนผมนะครับ